นี่เธอสั่งอะไรมาอีกล่ะ ฉันเห็นเธอสั่งบ่อยมากเลยนะ รอบนี้สั่งอะไรมาหรอ ก็ เดี๋ยวมาดูด้วยกันก็ได้นะ นี่เราสั่งมา มาดูด้วยกันเนาะ สั่งมาวันนี้นะคะ สินค้ามาแล้วสั่งจาก TikTok Shop ตะกร้าสีเหลือง จะรีวิวให้ดูค่ะกล่องก็สภาพแบบนี้นะ สภาพแบบนี้เลย แกะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวดูกันข้างในมีอะไร อ้าว นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวค่ะ 3ห่อนะคะ สั่งเส้นเล็กมา2ห่อแล้วก็วุ้นเส้น1ห่อจ้า นี่ เลอรสค่ะเลอรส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 เป็นก๋วยเตี๋ยวหรอกเหรอ ว้า มันน่าอร่อยจังเลยอ่ะฉันขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ว้าว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือวุ้นเส้นด้วย น่าทานนังจังเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ก็เตี๋ยวเรือเหมือนกันเป็นเส้นเล็ก ว้าว ฉันต้องสั่งบ้างแล้วล่ะ ว่าแต่จิ้มที่ตะกร้าใช่ไหม ฉันไปสั่งก่อนนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกินให้ดูนะจ๊ะ ใช่สั่งที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลย เดี๋ยว ฉันก็จะไป กินก๋วยเตี๋ยวเรือ เลอรสก่อนละกันนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะสั่งที่ตะกร้านี้ได้เลยนะคะ ไปละ
มาบอกวิธีการสั่งซื้อเข้าไปที่ TikTok นะจ๊ะ เข้าไปที่ TikTok แล้วก็ไปที่รูปแว่น พิมพ์คำว่าคำนางรีวิวบิวตี้พอเข้าไปแล้วนะคะ เห็นโปรไฟล์ก็จิ้มเข้าไปที่โปรไฟล์ของคำนางได้เลยนะคะ
ได้
จากนั้นพอไปถึงหน้านี้ก็จะเห็นรูปตะกร้าให้จิ้มไปที่รูปตะกร้า และก็เลือกช็อปได้ตามใจเลยจ้า ลองช็อปดูนะคะ ชอบแบบไหนเลือกช็อปได้ตามสบายเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ